สวัสดีค่ะทุกคน ที่นี่คือรายการบันทึกพิศวง วันนี้เราจะมาเล่าถึงตำนานหลวงปู่มังกรขาว ให้ทุกคนได้ฟังกันค่ะ ในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ปี สองพันสิบสาม อาจารย์กิมน้ำ จิระรัตนพิเชษฐ์ ร่างประทับหลวงปู่มังกรขาว ได้ถึงแก่กรรมลง ด้วยโรคประจำตัวในวัย เจ็ดสิบหก ปี ดาราศิลปินดังมากมายจากวงการบันเทิงฮ่องกง ต่างออกมาร่วมแสดงความเสียใจ ซูฉี นักแสดงชื่อดังชาวฮ่องกง ได้โพสต์ลงในไมโครบล็อกว่า ขอบคุณคำชี้แนะตลอด สิบ กว่าปีที่ผ่านมา หนูรู้ว่าอาจารย์ต้องไปสู่ภูมิภพที่ดี จิตดีมีวันดี ขอให้พักผ่อนอย่างสงบนะคะ ในงานไว้อาลัย ก็เต็มไปด้วยดารามากหน้าหลายตา ศิลปินชื่อดังอย่างอีริกเจิ้งถึงกับคุกเข่าร้องไห้ด้วยความอาลัย ทำไมหลวงปู่มังกรขาวจึงเป็นที่ศรัทธาถึงขนาดนี้ ท่านมีความเป็นไปเป็นมาอย่างไรกันแน่ หลวงปู่มังกรขาวมีชื่อเดิมว่ากิมน้ำจิรารัตนพิเชษฐ์ ท่านเป็นชาวไทยเชื้อสายจีน มีพื้นเพมาจากเมืองเฉาซาน มณฑลกวางตุ้ง ซึ่งประวัติความเป็นมาของอาจารย์ก็มีอยู่หลายเวอร์ชันบางคนบอกว่าท่านเป็นช่างซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้า บางก็บอกว่าเป็นช่างซ่อมจักรยาน อย่างไรก็ตาม ความจริงก็คือท่านไม่ได้เกิดในครอบครัวที่ร่ำรวย เมื่ออายุได้ สิบสาม ปี อาจารย์เคยฝันแปลกประหลาดถึงเทพเจ้าจีนอย่างไท่ซ่างเหล่าจิน พร้อมกับการปรากฏกายของมังกรขาวข้างกาย นับจากนั้นเป็นต้นมา ท่านก็รู้สึกว่ามีบุญสัมพันธ์กับมังกรขาวตัวนั้นแต่การปรากฏกายครั้งแรกของมังกรขาวก็ไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรกับชีวิตของอาจารย์กิมน้ำเป็นพิเศษ ท่านยังคงไปเรียนหนังสือตามปกติ จากนั้นก็คลุกคลีอยู่กับแวดวงช่างซ่อม เมื่อเติบโตขึ้นก็แต่งงานกับหญิงสาวข้างบ้านที่อายุน้อยกว่าสิบกว่าปี ทั้งสองครองคู่กันด้วยความรัก โดยมีทายาทเป็นผู้ชายหนึ่งผู้หญิงสาม ก่อนจะเปิดร้านรับซ่อมเป็นของตัวเอง และใช้ชีวิตอย่างสงบสุขเรื่อยมา เวลาล่วงเลยมาถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตอนนี้อาจารย์กิมน้ำในวัย สี่สิบ ปี ก็ฝันเห็นมังกรขาวอีกครั้ง ทว่าในตอนนี้อาจารย์ถึงได้รู้ว่าตนเองก็คือมังกรขาวตัวนั้น โดยในฝันมังกรขาวได้พูดว่าชาตินี้จะใช้อาจารย์เป็นร่างประทับไปตลอด ท่านจึงต้องแบกรับภาระหน้าที่ขจัดเพศภัยให้กับผู้คน หลังจากตื่นขึ้นมา อาจารย์กิมน้ำก็รู้สึกสบายตัวเป็นพิเศษ และมองทุกอย่างได้อย่างทะลุปรุโปร่ง จากนั้นทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสบดี อาจารย์จะทำธุรกิจร้านรับซ่อมของตัวเอง แต่เมื่อวันศุกร์ถึงวันอาทิตย์ จะไปช่วยทำนายดวงชะตาให้ผู้คน โดยไม่เก็บค่าใช้จ่าย เนื่องจากได้พลังจากมังกรขาว อาจารย์กิมน้ำจึงได้รับการขนานนามว่าหลวงปู่มังกรขาว เส้นทางชีวิตของร่างประทับ เทพเจ้ามังกรขาวจึงได้เริ่มต้นขึ้น หลังจากนี้จะขอเรียกอาจารย์กิมน้ำว่าหลวงปู่มังกรขาวนะคะ ในตอนแรก คนที่มาดูดวงก็มีเพียงบรรดาเพื่อนบ้าน แต่เพราะเหตุการณ์ต่างๆ เป็นไปตามที่หลวงปู่มังกรขาวได้ทำนายไว้ ทำให้ชื่อเสียงของท่านเริ่มเลื่องลือจนตกเป็นที่สนใจของนักธุรกิจที่มีชื่อเสียงของไทย โดยกิจการของนักธุรกิจผู้นี้ไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่ เมื่อไม่รู้จะหันหน้าไปทางไหน เขาจึงได้มาปรึกษาหลวงปู่ หลังจากนั้นไม่เพียงทำให้เขาได้รับสิ่งที่เสียไปคืนกลับมาเท่านั้น แต่ยังทำกำไรก้อนโตได้อีกด้วย นักธุรกิจผู้นี้รู้สึกสำนึกในบุญคุณเป็นอย่างมาก จึงได้สร้างตำหนักให้ ซึ่งก็คือต้นแบบตำหนักหลวงปู่มังกรขาวในวันนี้ นับวันชื่อเสียงของท่านก็ยิ่งโด่งดัง จนผู้คนแวะเวียนมาสักการะบูชาไม่ขาดสาย จนวันหนึ่ง คุณคีรีกาญจนาภาส นักธุรกิจชื่อดัง ทายาทคนที่สามของคุณมงคลกาญจนาภาส ได้มาขอคำแนะนำจากหลวงปู่มังกรขาว ซึ่งบรรพบุรุษของคุณคีรีก็เป็นชาวเฉาซานเหมือนกัน โดยเขาได้บอกเล่าด้วยความทุกข์ระทมว่า ธุรกิจของบิดานั้นใหญ่โตมโหฬาร หลายปีที่ผ่านมา ตนเองก็ได้แต่นั่งนับเงินนับทอง จนความมุ่งมั่นตั้งใจ ค่อยๆลดน้อยถอยลง ตอนนี้จึงอยากจะกระโดดออกจากเงาของพ่อ มาสร้างธุรกิจเป็นของตัวเอง แต่ก็ไม่รู้ว่าควรจะเริ่มต้นจากตรงไหน ดังนั้นจึงมาขอคำแนะนำจากหลวงปู่ดู พูดได้แค่ว่าเราคงไม่มีทางเข้าใจความลำบากของคนรวย แต่หลังจากหลวงปู่มังกรขาว ลูบศีรษะของคุณคีรีแล้วก็พูดขึ้นว่า คุณอยากจะทำเองก็ได้นะ แต่ต้องไปฮ่องกง หลังจากได้ยินประโยคนี้ คุณคีรีก็เดินทางไปฮ่องกงจริงๆ จนกิจการค่อยๆขยายใหญ่ขึ้นอย่างมั่นคง บางคนอาจจะประหลาดใจว่า ดูดวงทำนายดวงชะตาก็ทำไปสิ ทำไมต้องลูบศีรษะคนอื่นด้วย แต่ในความเป็นจริงแล้ว สินแสชื่อดังหลายท่าน ต่างก็มีวิธีการเฉพาะเป็นของตัวเอง ซึ่งเทคนิคของหลวงปู่มังกรขาว ก็คือการลูบหัว หลังจากคุณคีรีเริ่มโด่งดังในฮ่องกง จึงเริ่มแนะนำให้คนรอบตัวได้รู้จักกับหลวงปู่มังกรขาว ชาวฮ่องกงซึ่งชื่นชอบเรื่องดูดวงเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว จึงมีคนมาขอคำแนะนำจากหลวงปู่จำนวนไม่น้อยในช่วงกลางยุคปี แปดสิบ ทั้งคุณคีรีและเจิ้งจื้อเหว่ยรวมถึงอลันธรรม นักร้องฮ่องกงเป็นต้น ได้หุ้นกันเปิดภัตตาคารอาหารทะเล ดังนั้นเพื่อให้กิจการเจริญรุ่งเรือง ตอนที่เลือกทำเล คุณคีรีจึงได้เชิญหลวงปู่มังกรขาว ให้เดินทางไปฮ่องกงเป็นโดยเฉพาะ ด้วยเหตุนี้ชื่อเสียงของท่านจึงค่อยๆโด่งดังขึ้นมาในแวดวงคนบันเทิงฮ่องกง ทว่าในช่วงแรกหลายอย่างก็ไม่ค่อยราบรื่นสักเท่าไหร่ ภัตตาคารที่ได้รับคำชี้แนะจากหลวงปู่ ก็ปิดตัวลงหลังจากเปิดได้ไม่ถึงปี ต่อมาดาราอีกหลายคนก็ได้ไปขอคำชี้แนะจากท่านอีก แต่คำตอบของท่านก็ไม่ค่อยช่วยแก้ไขอะไรให้สักเท่าไหร่ แต่เหตุการณ์ที่ทำให้หลวงปู่มังกรขาวโด่งดังขึ้นมาจริงๆก็คือ การช่วยหาทางออกของปัญหาให้กับจิมมี่หยง ซึ่งเป็นโปรดิวเซอร์ภาพยนตร์ฮ่องกงชื่อดัง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด สองพี่น้อง ชาลส์กับจิมมี่หยง ได้ก่อตั้งบริษัท Wins Film Production ขึ้นมา โดยผลิตสุดยอดผลงานภาพยนตร์รายได้สูง เช่น คนตัดคน คนเล็กนักเรียนโต และอุ้ยเสี่ยวป้อเป็นต้น กลายเป็นบริษัทภาพยนตร์ที่ทรงอิทธิพลที่สุดในช่วงต้นทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เมื่อวิกฤตการเงินลุกลามไปทั่วเอเชีย บริษัท Wins Film Production เองก็ได้รับผลกระทบเช่นกัน จิมมี่หยงในขณะนั้นเพิ่งจะยุติความสัมพันธ์อันยุ่งเหยิงระหว่างอดีตภรรยาจางเหมยหลิงกับจางเหมียนดาราสาวชื่อดัง ต่อมาด้วยการแนะนำจากคนรู้จัก เขาก็ได้พบกับเชอรี่เชง ศิลปินช่อง ที วี บี เนื่องจากจิมมี่มีบุคลิกสุภาพอ่อนโยน สาวๆหลายคนจึงมักจะหลงเสน่ห์ ไม่นานเขาก็คบหาดูใจกับเชอรี่ ในช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดของบริษัท จิมมี่ก็พาเชอรี่ไปพบหลวงปู่มังกรขาวด้วยกัน เมื่อเห็นทั้งคู่แล้ว หลวงปู่ก็บอกกับจิมมี่ว่า ผู้หญิงคนนี้คือตัวเสริมโชคลาภ ขอให้คบหากันให้ดี จิมมี่เองก็ว่านอนสอนง่าย หลังจากนั้นเขาก็ไม่เคยเจ้าชู้อีกเลย พูดไปแล้วก็เหมือนจะบังเอิญ เพราะไม่นานบริษัท Wins Film Production ก็ได้ร่วมมือกับผู้กำกับชื่อดังอย่างหวังจิง จนผลิตผลงานอย่างให้รักนี้ไปกับเขา คอนแมน เจาะเหลี่ยมคม และเจาะเหลี่ยมคมสอง ตอนถล่มลาสเวกัสเป็นต้น ซึ่งทั้งหมดล้วนอยู่ใน สิบ อันดับแรกของหนังทำเงินแห่งปี จนพลิกให้บริษัทกลับมามีกำไร และมีบทบาทสำคัญในอุตสาหกรรมบันเทิงฮ่องกงอีกด้วย สองพี่น้องตระกูลหยง จึงเคารพหลวงปู่มังกรขาวมาก ไม่ว่าไปพบเจอใคร ก็มักจะบอกเล่าถึงความมหัศจรรย์ของท่านให้ฟัง ทำให้นับจากนั้นเป็นต้นมา หลวงปู่มังกรขาวก็เริ่มโด่งดังในฮ่องกง แต่ความสัมพันธ์ระหว่างจิมมี่กับเชอรี่ ก็ดำเนินต่อเนื่องไปเพียงแค่เจ็ดปี หลังจากนั้นพวกเขาก็หย่าร้างกัน เมื่ออัลเบิร์ตหยาง ประธานแห่ง Emperor Group เห็นสองพี่น้องตระกูลหยง เคารพบูชาหลวงปู่แล้ว มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง เขาเองจึงได้มาขอคำแนะนำจากท่านด้วย โดยหลวงปู่บอกกับอัลเบิร์ตว่าให้เน้นกลุ่มคนที่เกิดปีวอก ศิลปินที่เพิ่งเซ็นสัญญาใหม่ ถ้าหากอายุน้อยกว่า ยี่สิบ ปี แล้วมาจากครอบครัวที่เป็นพ่อหรือแม่เลี้ยงเดี่ยว ก็จะยิ่งโด่งดังได้ง่ายขึ้น ปรากฏว่าศิลปินที่เซ็นสัญญากับ Emperor Group ไม่ว่าจะเป็นโจอี้หยง เซียถิงฟง อาซาจากวงทวินส์ อิซาเบลล่าเหลียง และเอดิสันเฉินเป็นต้น ถ้าไม่ได้เกิดปีวอกในยุค แปดสิบ ก็เป็นเด็กที่เติบโตมาในครอบครัวพ่อหรือแม่เลี้ยงเดี่ยว ซึ่งต่อมาก็โด่งดังจนถึงขีดสุด ในปี สองพันสอง ปีเตอร์ลาม ลูกชายคนที่สองของลิมปอเยน นักธุรกิจฮ่องกงชื่อดัง ได้วางแผนทำภาพยนตร์ สองคนสองคม แต่ตั้งแต่วันแรกของการถ่ายทำ ก็ประสบพบเจอกับอุปสรรคนานับประการ ถ้าไม่นับปัญหาเรื่องสถานที่ ก็มักจะเป็นเรื่องดินฟ้าอากาศ ฝนตกลมแรง อุปกรณ์ประกอบฉากหาย หรือนักแสดงได้รับบาดเจ็บเป็นต้น มีครั้งหนึ่ง ขณะที่กำลังถ่ายทำฉากบนถนน จู่ๆ รถก็เบรกแตกกระทันหัน ทำให้พุ่งตรงออกไปชนเข้ากับฉากที่เซตไว้ โชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ ทว่ากลับส่งผลกระทบกับความคืบหน้าในการถ่ายทำ ทำให้ปีเตอร์ร้อนอกร้อนใจเป็นอย่างมาก จากนั้นด้วยคำแนะนำของสองพี่น้องตระกูลหยง ปีเตอร์จึงได้มาหาหลวงปู่มังกรขาว โดยท่านได้แนะนำว่าชื่อของภาพยนตร์เรื่องดังกล่าวไม่ดี ให้เปลี่ยนจากอักษรสี่ตัว เป็นอักษรสามตัวเท่านั้น ปีเตอร์จึงถามว่าควรจะเปลี่ยนเป็นอะไร หลังจากหลวงปู่นิ่งคิดอยู่สักครู่ ก็ได้บอกชื่อออกไป พูดจบก็ยังยื่นสามนิ้วออกมาบอกต่ออีกว่า ให้ทำหนังเรื่องนี้เป็นไตรภาค ไม่เพียงเท่านั้น หลวงปู่ยังชี้แนะเพิ่มเติมว่า แค่เปลี่ยนชื่อหนังยังไม่พอ ถ้าอยากจะแก้ปัญหาอย่างสมบูรณ์ ท่านจะช่วยทำพิธีให้ ดังนั้น ปีเตอร์จึงได้นำทีมงานหนังเรื่องนี้ทั้งหมด เดินทางมายังตำหนักหลวงปู่มังกรขาวที่เมืองไทย โดยในระหว่างนั้น หลวงปู่ได้ช่วยทำพิธีบวงสรวงให้ โดยตัวท่านเองได้นำเทียนที่จุดแล้วเข้าไปในปาก จากนั้นนำมาเป่าให้ดับบนศีรษะนักแสดง นับจากนั้นเป็นต้นมา หนังเรื่องนี้ก็ไม่มีเรื่องแปลกประหลาดอะไรเกิดขึ้นอีกเลย ลือกันว่าวันปิดกล้องและวันฉายรอบปฐมทัศน์ของหนังเรื่องนี้ ก็ได้รับคำแนะนำจากหลวงปู่ด้วยเหมือนกัน โดยในวันฉายรอบปฐมทัศน์ ทุกคนต่างก็ใส่ชุดสีม่วงตามคำแนะนำของท่านด้วย หลังจากสองคนสองคมออกฉาย ไม่เพียงครองแชมป์บ็อกซ์ออฟฟิศของตลาดภาพยนตร์ฮ่องกงเท่านั้น แม้กระทั่งเกาหลีใต้ สิงคโปร์ และอีกหลาย ๆ ที่ก็ยังได้รับเสียงตอบรับที่ดีมาก และสุดท้ายก็กลายเป็นหนังไตรภาคจริง ๆ นับจากนั้นเป็นต้นมา ปีเตอร์ลามก็กลายเป็นลูกศิษย์ที่เคารพนับถือหลวงปู่มังกรขาวเป็นอย่างยิ่ง ไม่ว่าเรื่องเล็กหรือใหญ่ ก็มักจะมาขอคำแนะนำจากท่าน หลังจากสองคนสองคมโด่งดังเป็นพลุแตก ปีเตอร์ลามและผู้กำกับเหลียวเหว่ยเฉียง ก็ได้ร่วมมือกันถ่ายทำหนังเรื่อง Drifting ซิ่งสายฟ้า โดยทั้งสองเคยมีความเห็นไม่ตรงกัน เกี่ยวกับการเลือกนักแสดงนำชาย เพราะปีเตอร์อยากให้เอดิสันเฉินมารับบทนำ เพราะว่าเขาได้เซ็นสัญญาเป็นศิลปินในสังกัดแล้ว ประการที่สองก็คือ หลังจากหนังเรื่องสองคนสองคมออกฉาย เอดิสันก็เริ่มมีชื่อเสียงขึ้นมา แต่หลิวเหว่ยเฉียงกลับไปถูกใจนักแสดงหน้าใหม่อีกคน นั่นก็คือเจโช ดังนั้นทั้งสองจึงได้ขอให้หลวงปู่มังกรขาวเป็นผู้ตัดสินใจ ซึ่งเมื่อท่านเห็นรูปภาพของเจโช จากรูปภาพจำนวนมากแล้ว ก็พูดขึ้นมาว่าให้ชายหนุ่มคนนี้แสดงนำ รับรองว่าไม่เลวแน่นอน แต่ปีเตอร์ก็ยังไม่ยอมแพ้ เขาจึงได้หยิบรูปภาพของเอดิสันขึ้นมาถามหลวงปู่ว่า แล้วถ้าให้คนนี้แสดงนำล่ะ ท่านตอบว่าก็พอไหว แต่ยอดขายตั๋วอาจจะไม่ดีเท่าอีกคน โดยหลวงปู่ยังได้อธิบายเพิ่มเติมว่า เส้นทางแห่งโชคลาภของเอดิสันเดินมาถึงทางตันแล้ว แต่ของเจโชเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น ผลปรากฏว่า เมื่อให้เจโชมานำแสดงในภาพยนตร์เรื่อง Drifting ซิ่งสายฟ้า ไม่ต้องพูดถึงยอดจำหน่ายตั๋ว แต่ในปีเดียวกัน เขายังคว้ารางวัลม้าทองคำสาขานักแสดงหน้าใหม่มาได้อีกด้วย หลังจากนั้น สาม ปี รูปภาพส่วนตัวของเอดิสันเฉินก็ถูกเปิดเผยออกมา จนเขาต้องประกาศถอนตัวออกจากวงการบันเทิงอย่างไม่มีกำหนด ในปี สองพันห้า บิดาของปีเตอร์ลามก็ถึงแก่กรรม แต่เขาไม่ได้ทำพิธีฝังร่างของพ่อทันที แต่กลับรอให้หลวงปู่เดินทางไปถึงก่อน หลังจากคำนวณฮวงจุ้ยสุสานเรียบร้อยแล้ว จึงได้ฝังร่างของพ่อด้วยความสบายใจ ในปี สองพันยี่สิบ หลัวจื้อเฉียง นักร้องไต้หวันชื่อดัง ถูกเปิดโปงว่านอกใจแฟนสาวหลายครั้ง ไม่ว่าจะไปถึงเมืองไหน ก็มักจะไปเดทกับสาวเมืองนั้น เหตุการณ์นี้ทำให้ความนิยมในหลัวจื้อเฉียงลดฮวบฮาบ จนหน้าที่การงานตกต่ำ ซึ่งความจริงแล้วเมื่อสิบกว่าปีก่อน เขาก็เคยได้รับคำแนะนำจากหลวงปู่มังกรขาว โดยหลัวจื้อเฉียงในตอนนั้นเพิ่งจะโด่งดังมีชื่อเสียงไม่มาก เมื่อหลวงปู่เห็นเขาก็พูดขึ้นว่า ให้ใจเย็นๆ จุดสูงสุดของเขายังมาไม่ถึง ยังโด่งดังได้อีกนับสิบปี แต่ถ้าอยากจะมีชื่อเสียงไปตลอด จะต้องงดเสพสังวาส แต่เขาก็ไม่ได้ฟังคำเตือนของหลวงปู่เลย
人家说去白龙王啊，就是不是说你是艺人就可以先挂号，就是你要现场一大早去排队，然后跟大家一起进。
对对对对对对，但是那一次呢，好像是因为缘分的关系，我站在那边都没动啊。
嗯嗯，
那我们就吃完早餐，然后这样他就坐在那边，他就叫我过来。
真的啊，自己叫你过去。你说在人群当中他叫你，
对啊，人群中啊，
那他到底跟你讲了什么？
他讲了很多，然后他问我说，呃，你的脾气要改一下，不要每天骗妈妈。
对。
我超准的，我一听到这个傻眼，就是我妈妈说不能去打麻将啊什么的。
然后你其实都有去打，是不是？他都有去打，他动不动就骗妈妈。
我说我们，我就我在旁边看。
哎，可是我看报纸上说白龙王说你如果要更厉更红的话，不能接近女色，他真的有讲这个吗？
他叫戒色啊，
戒色多久？
但是他没有说多久啊。
他有说吗？什么叫戒色？就是连女朋友都不能交吗？
我没有问得很清楚，因为那时候旁边已经有很多人了。
嗯，会偷听。
对，那我就戒色，我说哦好，啊，他没有说多久，几天啊，我当当天又戒一天啊。
การที่ทำนายถูกครั้งแล้วครั้งเล่า ทำให้หลวงปู่มังกรขาว เป็นที่เคารพบูชาของคนในวงการบันเทิงฮ่องกงกับไต้หวันเป็นอย่างมาก ในช่วงยุคก่อนปี สองพันสิบ ดาราที่โด่งดังในฮ่องกง ไม่ว่าคุณจะนึกชื่อใครออก ล้วนต้องเคยได้รับคำชี้แนะจากหลวงปู่ทั้งสิ้น ในตอนนั้น กู่เทียนเลอร์ ซึ่งยังเป็นดาราหนุ่มผิวขาวใส และเพิ่งถ่ายทำมังกรหยกภาคสอง ตอนเอี้ยก้วยเจ้าอินทรีจบทั้งๆที่กว่าจะประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงในวงการบันเทิงฮ่องกงได้ แต่กลับถูกเปิดโปงเรื่องอื้อฉาว ที่เคยถูกจำคุก กู่เทียนเลอร์ ซึ่งกำลังรู้สึกหดหู่ จึงได้แอบเดินทางไปหาหลวงปู่มังกรขาว ท่านก็ไม่รอให้เขาเอ่ยปากถามอะไร ก็ชิงพูดขึ้นมาก่อนว่า ให้ออกไปอาบแดดหน่อย ต่อมากู่เทียนเลอร์ซึ่งผิวแทนทั้งตัว ก็ได้กลับไปหาหลวงปู่อีกครั้งนี้เขาก็ยังไม่ทันได้ถามอะไร หลวงปู่ก็บอกว่าให้เขากลับไปได้แล้ว จะโด่งดังแน่นอน หลังจากนั้นกู่เทียนเลอร์ก็มีผลงานออกมาอย่างต่อเนื่อง ผลงานที่ร่วมแสดงก็ได้รับความนิยม จนทำให้เขาก้าวขึ้นไปสู่จุดสูงสุดได้อีกครั้ง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ดาราชั้นนำชื่อดังอย่างหลิวเต๋อหัว ได้ก่อตั้งบริษัท Teamwork Motion Pictures ขึ้นมาทว่าภาพยนตร์ที่เขาลงทุนสร้าง กลับมียอดขายตั๋วไม่เป็นไปตามเป้า ประกอบกับหลิวเต๋อหัวเป็นพวก perfectionist ทำให้ต้นทุนในการผลิตหนังของเขาสูงกว่าที่ตั้งไว้ จนกระทั่งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า บริษัท Teamwork Motion Pictures ก็ติดหนี้อยู่สูงถึง สี่สิบห้า ล้านดอลลาร์ฮ่องกง หรือประมาณ สองร้อย ล้านบาทในปัจจุบัน จนใกล้จะล้มละลายลง หลิวเต๋อหัวที่กำลังจะถึงทางตันจึงได้เดินทางมาหาหลวงปู่มังกรขาว ซึ่งท่านก็บอกว่า ไม่ต้องท้อแท้ ขอให้อ่อนน้อมถ่อมตน และมุ่งมั่นตั้งใจต่อไป เขาจะโด่งดังไปอีกมากกว่า สิบ ปี ไม่รู้ว่าเพราะได้ยินคำอวยพรที่หลวงปู่มีต่อหลิวเต๋อหัวหรือเปล่า ทำให้ชาลส์ยงและภรรยารู้สึกว่าหลิวเต๋อหัวยังมีอนาคตอีกไกล จึงได้ยอมให้เขายืมเงินทุนมาหนุน จนสามารถรอดพ้นวิกฤตครั้งนั้นมาได้ ในบรรดาลูกศิษย์ของหลวงปู่ ซึ่งเป็นคนในวงการบันเทิง คนที่พิเศษที่สุดก็คือ นักแสดงอย่างเหลียงเฉาเหว่ย โดยหลวงปู่ได้รับเขาเป็นศิษย์ถึงขั้นก่อนที่ท่านจะจากโลกนี้ไป ยังได้เขียนพินัยกรรมมอบสร้อยคอของตัวเองให้กับเหลียงเฉาเหว่ย แต่ที่น่าแปลกใจก็คือ แม้หลวงปู่จะรักและเอ็นดูเหลียงเฉาเหว่ยมาก แต่กลับปฏิเสธไม่ยอมพบหลิวเจียหลิง ภรรยาของเขา จนกระทั่งถึงวันที่ท่านจากโลกนี้ไป โดยก่อนหน้านี้เหลียงเฉาเหว่ยกับหลิวเจียหลิง เคยไปหาหลวงปู่มังกรขาวด้วยกัน ทั้งๆที่ไปถึงตำหนักแล้ว แต่หลวงปู่ก็บอกกับลูกศิษย์คนอื่นว่า ผู้ชายคนนั้นเข้ามาพบได้ แต่ขอไม่พบผู้หญิง แม้หลิวเจียหลิงจะรู้สึกผิดหวัง แต่เธอเองก็ไม่ยอมแพ้ ในปี สองพันสาม เมื่อหลิวเจียหลิงได้ร่วมแสดงในต้นฉบับสองคนสองคม ปีเตอร์ลามก็เชิญหลวงปู่ให้เดินทางไปฮ่องกงอีกครั้ง เพื่อทำพิธีบวงสรวง เดิมทีหลิวเจียหลิงคิดว่าในที่สุดตนเองก็จะได้พบกับหลวงปู่มังกรขาวเสียที แต่คาดไม่ถึงว่าท่านกลับไม่ได้เดินทางมาด้วยตัวเอง แต่กลับส่งศิษย์เอกมาแทน ต่อมาในปี สองพันแปด ในพิธีแต่งงานของเหลียงเฉาเหว่ยกับหลิวเจียหลิง หลวงปู่ก็ได้รับเชิญให้มาเป็นสักขีพยาน แต่สุดท้ายแล้วท่านก็ไม่ได้มาร่วมงาน การที่หลวงปู่ไม่ยอมพบหน้าหลิวเจียหลิง เคยถูกพูดถึงกันอย่างกว้างขวางในวงการบันเทิงฮ่องกง บางคนบอกว่านั่นเพราะหลิวเจียหลิงมีบุคลิกค่อนข้างแข็งกร้าว มีความคิดเป็นของตัวเอง แม้จะได้รับคำแนะนำ เธอก็อาจจะไม่ยอมปฏิบัติตาม ดังนั้นก็ไม่ต้องพบกันเลยดีกว่า แต่ตัวหลวงปู่เองก็ไม่เคยเปิดเผยถึงเหตุผลที่แท้จริง ส่วนอีกคนที่เคยถูกหลวงปู่ปฏิเสธ ไม่ยอมพบหน้าก็คือเลสลี่จาง โดยหนึ่งเดือนก่อนที่จะเสียชีวิต เขามีอาการเศร้าซึมตลอดทั้งวัน จนทุกคนรอบตัวต่างก็สังเกตเห็น ถึงท่าทีที่ผิดปกติของเขา เพื่อนบางคนจึงแนะนำให้เลสลี่จาง ลองไปพบหลวงปู่มังกรขาว ซึ่งตอนนั้นอยู่ในฮ่องกงพอดี แม้เลสลี่จาง ซึ่งปกติจะไม่เชื่อเรื่องทำนองนี้จะตกปากรับคำ แต่เมื่อทุกคนเดินทางไปถึงที่พักของหลวงปู่แล้ว ท่านกลับยืนกรานปฏิเสธ ไม่ขอพบเลสลี่จาง หนึ่งเดือนต่อมา เลสลี่จางก็เสียชีวิตลงในโรงแรมแมนดารินออเรนเต็ลฮ่องกง จนหลายคนต้องตกตะลึงไปตามๆกัน หลังจากนั้นทั้งสื่อและวงการบันเทิงฮ่องกง ต่างก็คาดเดากันไปต่างๆนานา ถึงเหตุผลที่หลวงปู่ปฏิเสธไม่ยอมพบเลสลี่จาง จนกระทั่งหลังจากหนังสืออัตชีวประวัติของอัลเบิร์ตหยางได้รับการตีพิมพ์ ในนั้นอัลเบิร์ตได้เขียนเอาไว้ว่า หลวงปู่เคยบอกกับเขาเกี่ยวกับเรื่องที่ท่านรู้ว่าเลสลี่จางกำลังจะสิ้นอายุขัย จนไม่สามารถช่วยเหลืออะไรได้อีก ดังนั้นจึงไม่ขอพบจะดีกว่า ขณะที่หลวงปู่มังกรขาวยังมีชีวิตอยู่ มีบางคำพูดที่เป็นที่นิยม ยกตัวอย่างเช่น ถ้านิสัยดีทุกอย่างก็จะดี พ่อแม่คือเทพเจ้าที่แท้จริง ดีกับพ่อแม่ให้มากกว่าเทพเจ้า ทุกอย่างก็จะราบรื่น ยังมีอีกประโยคที่แขวนไว้ในตำหนักหลวงปู่มังกรขาว นั่นก็คือ จิตดีมีวันดี เคยมีนักท่องเที่ยวทั่วไปที่เดินทางไปยังตำหนักหลวงปู่ บอกว่าสิ่งที่ท่านบอกกับทุกคนล้วนไม่แตกต่างกัน เช่นบอกว่าให้ปรับปรุงแก้ไขนิสัยเจ้าอารมณ์ แล้วต้องรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นต้น ลือกันว่าเพสวู นักแสดงไต้หวันก็เคยมาขอพบหลวงปู่ แต่กลับได้รับคำตอบว่าชีวิตของเธอดีอยู่แล้ว จะมาถามอะไรอีก ซูฉีเคยถามถึงเรื่องความรัก แต่หลวงปู่ก็ตอบว่าอย่าไปคิดมากเรื่องความรัก แค่ปล่อยไปตามธรรมชาติก็พอ ตำนานเกี่ยวกับหลวงปู่มังกรขาวยังมีอีกเยอะแยะมากมาย ในปี สองพันสิบสาม ท่านได้ถึงแก่กรรมลงเนื่องจากโรคประจำตัว ปิดฉากชีวิตอันแสนมหัศจรรย์ ส่วนตำนานต่างๆเหล่านั้นก็ค่อยๆเลือนหายไป พร้อมกับการเสียชีวิตของท่าน เอาละค่ะ คลิปของเราในวันนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร เกี่ยวกับการทำนายของหลวงปู่มังกรขาวกันบ้าง สามารถมาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ